หลวงพ่อกดบันทึกแล้ว เล่นได้เลยอ่ะ เข้าขี่แม่เข้าขี่แม่เข้าขี่แม่ ขี่แม่ ไหน เอ้ยขี่แม่ ตอนนี้เราบันทึกวิดีโอครอบครัวตัวยง ไหนอาจินเนอร์ที่ไหน ขี่หน่อย เอ๊ะ สนุกไหมลูก ไหนก็เอ้ยกอไก่ ก็เอ้ยกอไก่ก็ไข่ในละเอานับ1 2 3นะลูก1 2 3นะลูก4นับหน่อยเร็วนับหน่อยเร็ว <laughs> นับ1เงยนับ2มองกล้องหน่อย
มองกล้องหน่อยไม่ใช่
มองกล้องหน่อยแล้ว
นับเลยนับแม่ที่แม่ฟังหน่อยเลย หนึ่งก่อนไม่งั้นแม่ไม่ได้ขี่คอนะ
เอ๊ะมัน ซูมตัวไหนเนี่ย
นับหนึ่ง
ซูม
หนึ่งเร็ว
อะไร สนุกอะไรเด็กอ่ะ แม่เหมือนสิงโตเลย แม่เหมือนสิงโตเลย
เหม็นขี้นะสิ
กล้องวิดีโอพ่ออาจได้อีก3 ชั่วโมงกว่า หลวงพ่อบอกน้องเอ้ยนับ1 2 3ลูก1 2 3คือบ่อน้ำแหะ เอาอะไรลูกเอาอีกหน่อย
พอมันขี้หลังแม่อีก เอาอะไรล่ะอีกหน่อย โอเค
King of King King of King.